คำทำนายจากกลุ่มดวงดาวแค่เรื่องบังเอิญ จากอดีตกาลสู่ปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องดวงดาวมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนมากมาย ตั้งแต่การทำนายอนาคต การตัดสินใจเรื่องสำคัญ ไปจนถึงการกำหนดบุคลิกภาพและความสัมพันธ์ ความเชื่อเหล่านี้ยังรากลึกในวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลก แต่เมื่อพิจารณาในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ คำถามที่เกิดขึ้นคือ ความเชื่อมโยงระหว่างดวงดาวและชีวิตมนุษย์นั้นมีหลักฐานสนับสนุนที่น่าเชื่อถือหรือไม่ หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Barnum effect ซึ่งทำให้คนเราเชื่อว่าข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับตนเองนั้น มีความถูกต้องแม่นยำเป็นพิเศษ เพราะมันสอดคล้องกับความรู้สึกและความคิดของตนเอง โหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของดวงดาวและเหตุการณ์บนโลก โดยเชื่อว่าตำแหน่งของดาวเคราะห์ต่างๆ ในขณะที่บุคคลเกิดมีผลต่อบุคลิกภาพโชคชะตา และความสัมพันธ์ของบุคคลนั้น โหราศาสตร์มีรากฐานมาจากความเชื่อโบราณ ที่ว่าจักรวาลเป็นระบบที่มีความเชื่อมโยงกัน และทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตาม วงการวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ยอมรับโหราศาสตร์ว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เนื่องจากขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สนับสนุนความถูกต้องแม่นยำของการทำนาย ปรากฏการณ์ Barnum effect หรือที่รู้จักกันในชื่อ Forer Effect อธิบายถึงแนวโน้มที่บุคคลจะเชื่อว่าคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับบุคลิกภาพของตนเองนั้น มีความถูกต้องแม่นยำสูง แม้ว่าคำอธิบายนั้นจะคลุมเครือและสามารถนำไปใช้ได้กับคนจำนวนมาก ปรากฏการณ์นี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อในคำทำนายทางโหราศาสตร์ หรือการอ่านดวงชะตา เนื่องจากคำทำนายเหล่านั้นมักจะใช้ภาษาที่กว้างและคลุมเครือทำให้ผู้คนตีความหมายให้สอดคล้องกับประสบการณ์และความเชื่อของตนเองได้ ในทางสถิติ ความน่าจะเป็นเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาเมื่อประเมินความถูกต้องของทำนาย หากเราทำนายเหตุการณ์ต่างๆจำนวนมาก โอกาสที่จะมีบางเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงโดยบังเอิญก็ย่อมมีมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากมีคนทำนายว่าจะมีคนดังเสียชีวิตภายในปีนี้ ความเป็นไปได้ที่คำทำนายนั้นจะเป็นจริงก็มีสูง เนื่องจากมีคนดังจำนวนมาก และความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้น การที่คำทำนายเป็นจริงจึงไม่ได้หมายความว่าคำทำนายนั้นแม่นยำเสมอไป อคติในการยืนยัน confirmation bias เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสนใจและจดจำข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อของตนเอง และละเลยข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของตนเอง อคตินี้อาจส่งผลต่อการตีความคำทำนาย โดยทำให้เราจำเฉพาะคำทำนายที่ถูกต้อง และลืมคำทำนายที่ไม่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น หากเราเชื่อว่าดวงของเราไม่ดี เราอาจจะจดจำเฉพาะเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้น และมองข้ามเหตุการณ์ดีๆ ที่เกิดขึ้น ผลของยาหลอก placebo effect เป็นปรากฏการณ์ที่การรักษาแบบหลอกๆ สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยได้ เนื่องจากความเชื่อและความคาดหวังของผู้ป่วยว่าการรักษานั้นจะได้ผลในทำนองเดียวกัน ความเชื่อในคำทำนายอาจส่งผลต่อพฤติกรรมและความรู้สึกของผู้คนได้ ตัวอย่างเช่น หากเราเชื่อว่าดวงของเราจะดี เราอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้น และกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ การทำนายอนาคตเป็นสิ่งที่มนุษย์ใฝ่ฝันมาตลอดประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โหราศาสตร์ไพ่ยิปซี หรือวิธีการอื่น ๆ แต่การทำนายอนาคตเป็นสิ่งที่ทำได้จริงหรือไม่ วงการวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในปัจจุบัน ดังนั้น การทำนายอนาคตจึงเป็นสิ่งที่ไม่มีหลักประกันว่าจะถูกต้องเสมอไป อย่างไรก็ตามการพิจารณาแนวโน้มและความเป็นไปได้ต่างๆ อาจช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตได้ดีขึ้น เรื่องลี้ลับและกฎการเหนือธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีวิญญาณหรือพลังจิต หลายคนเชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นของจริง ในขณะที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือความเชื่อส่วนบุคคล การพิสูจน์ว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มีอยู่จริง หรือไม่เป็นสิ่งที่ท้าทาย เนื่องจากมักขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่น่าเชื่อถืออย่างไรก็ตาม การเปิดใจรับฟังและพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านเป็นสิ่งสำคัญ วิทยาศาสตร์เป็นวิธีการแสวงหาความรู้โดยอาศัยหลักฐานเชิงประจักษ์และการทดลอง การค้นพบทางวิทยาศาสตร์มากมายได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและจักรวาล อย่างไรก็ตามวิทยาศาสตร์ไม่ได้สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยังมีปรากฏการณ์อีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ในปัจจุบัน การผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น ความเชื่อเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ และมีอิทธิพลต่อความคิดและการกระทำของเราความเชื่อทางศาสนา ความเชื่อทางวัฒนธรรม และความเชื่อส่วนบุคคลล้วนมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิถีชีวิตของเรา การเคารพความเชื่อของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับความเชื่อนั้นก็ตาม การเรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อที่แตกต่างกันอาจช่วยให้เราเข้าใจโลกและผู้คนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น การคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking เป็นทักษะที่สำคัญในการประเมินข้อมูลและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การคิดเชิงวิพากษ์เกี่ยวข้องกับการตั้งคำถามการวิเคราะห์หลักฐาน และการพิจารณาทางเลือกต่างๆ การฝึกฝนทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ช่วย ให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จและการหลอกลวง และช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น จักรวาลเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่และลึกลับ ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้ การสำรวจอวกาศและการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นความพยายามที่น่าตื่นเต้น ที่อาจนำไปสู่การพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับจักรวาล การเรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลช่วยให้เราตระหนักถึงความเล็กน้อยของมนุษย์ เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล ดังนั้นคำทำนายจากกลุ่มดวงดาวแม่นยำจริงหรือ คำตอบอาจขึ้นอยู่กับมุมมอง และความเชื่อของแต่ละบุคคลในทางวิทยาศาสตร์ การทำนายอนาคตเป็นสิ่งที่ท้าทายและไม่มีหลักประกันว่าจะถูกต้องเสมอไป อย่างไรก็ตามการพิจารณาแนวโน้ม และความเป็นไปได้ต่างๆ อาจช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตได้ดีขึ้น และการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันอาจช่วยให้เราเข้าใจโลกและผู้คนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น